สวัสดีนะคะ หวยนานาของเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ต่อจากวิ่งบนล่าง แล้วก็10บน ต่อมาก็จะเป็นฮานอย แล้วก็ฮานอย VIP ของวันนี้วันที่ 13 นะคะ 13 มีนา 63 ใครที่ยังไม่ได้ กดติดตามก็กดติดตามได้นะคะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ จะเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็ มาดูซิว่า จะให้กี่หาง จะมีกี่หางนะคะ ในการคำนวณนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไม่ต้องเล่นเยอะนะคะ แทงน้อยๆ แทงบ่อยๆ แทงได้แค่พอค่าขนมก็พอนะคะ แค่พอลุ้นนะคะ ถ้าเยอะแล้วก็เวลาไม่เข้ามาจะเสียดายเนาะ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็ช่วยๆกัน ประหยัดเนาะ อันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ ไม่พูดมากค่ะ มาเริ่มกันเลย เมื่อคืนนี้ฮานอยธรรมดาของเราออกไป 95127 นะคะ ก็ตามสูตรเดิม ใครที่ไม่ทันก็ดูย้อนหลังหรือว่าดูไปพร้อมกันนี่เลย เดี๋ยวทบทวนสูตรให้นะคะ เผื่อที่ว่าจะได้เป็นแนวทางในการคิดคำนวณต่อไปนะคะ อันนี้ลบ4บวก5ลบ4บวก5เหมือนกันค่ะ9ลบ4เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0นะคะ แล้วก็ลบ4ก็เหลือ2ก็ บวก5 12ได้2นะคะ ก็ฐานรวมกันได้4โอเคไหมคะ เราจะมาจับรวมกันเลยนะคะ ทีนี้จับคู่เนาะ แทนแทนแทน วันนี้ปรากฏว่า มีแค่นี้ค่ะ 7 หางเท่านั้นนะคะ แล้วอย่าลืมกลับนะคะ วันนี้ไม่มี6มี9เนาะ ไม่เปลืองตังค์ไม่ต้องลงทุนเยอะเท่าไหร่นะ เหมือนกับว่าจะเน้นไปที่5ที่0 0เรามีนะคะ เนี่ยนะ ถ้าใครจะจับคู่เนาะ เนี่ยหลัก10เป็น0ใช่ไหมคะ หลัก10เป็น2เราก็มีนะ แล้วก็หลัก10เป็น4เราก็เข้านะคะ <laughs> ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะคะ ว่าหวยมันเข้า อันนี้เข้าเฉพาะของเราเอง แต่ว่ามันจะเข้าของ ในที่ ของฮานอยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ อันนี้แค่มันเข้าของเราเองเราก็ดีใจแล้วเนาะ <laughs> รู้สึกมีกำลังใจแล้วเนาะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เอาละค่ะ ได้เวลาทำงานบ้านแล้วนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เย็นนี้เรามารับทรัพย์พร้อมกันนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะ